มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กอนช.ประกาศฉบับที่ 19 เตือนล่วงหน้า 7-10 ตุลาคมนี้ กรุงเทพ ปทุมธานี นนทบุรี ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มสูง 30-50 เซนติเมตรนะคะ วันที่ 5 ตุลาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ออกประกาศฉบับที่ 19/2564 เรื่องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ระบุนะคะว่าจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ ส่งผลให้ในช่วงวันที่ 23-25 กันยายน 2564 บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ จะมีฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้าง ประกอบกับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากบางแห่งค่ะ ทำให้มีปริมาณน้ำท่าน้ำจากลุ่มน้ำปิง วัง ยม และน่าน ไหลลงสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยามากยิ่งขึ้นนะคะ ส่งผลกระทบให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ กองอำนวยการน้ำแห่งชาติติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก พบว่าวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ปริมาณน้ำหลากจากตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพระยา ได้ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาในอัตรา 2,775 ถึง 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2564 นะคะ ปริมาณน้ำหลากสูงสุดจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ไหลผ่านเขื่อนพระราม 6 สูงสุดในอัตรา 762 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ คาดการณ์ว่าวันที่ 5 ตุลาคม 64 นะคะ ปริมาณน้ำจะไหลหลากรวมกันผ่านอำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ โดยจะไหลออกสู่อ่าวไทยในช่วง 7-10 ตุลาคม 2564 ประกอบกับในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ เกิดสภาวะน้ำทะเลหนุนสูง คาดว่าจะส่งผลให้ระดับน้ำนะคะ ในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเพิ่มสูงขึ้นจาก 30-50 เซนติเมตรค่ะ โดยพื้นที่เฝ้าระวังนะคะ ประกอบไปด้วยจังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรี และบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำนะคะ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ กรุงเทพมหานครบริเวณพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ โดยระดับน้ำเพิ่มขึ้น ไม่ส่งผลกระทบ ให้กับระดับน้ำล้นคันป้องกันน้ำนะคะ ที่ริมแม่น้ำของกรุงเทพมหานคร ยกเว้นบริเวณที่ไม่มีระบบคันป้องกันริมแม่น้ำค่ะ ในการนี้นะคะกองอำนวยการน้ำแห่งชาติขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโปรดดำเนินการก็คือ 1. ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะตรวจสอบความมั่นคงของอาคารป้องกันน้ำริมแม่น้ำเสริมคันกั้นน้ำบริเวณจุดเสี่ยงที่มีระดับป้องกันน้ำต่ำและบริเวณลุ่มต่ำริมแม่น้ำ 2. ประชาสัมพันธ์ข้อมูลแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมน้ำทราบล่วงหน้าค่ะ 3. เตรียมเครื่องจักรเครื่องมือเพื่อบูรณาการความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาผลกระทบต่อประชาชนได้ทันที ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ